สวัสดีค่ะ topsib หากพูดถึงพลังพิเศษต่างๆ ทุกคนคงนึกถึงซูเปอร์ฮีโร่ในภาพยนตร์กัน แต่นอกจากพวกเขาเหล่านั้นแล้ว ในชีวิตจริง คนเราก็สามารถมีพลังพิเศษได้เหมือนกัน โดยเฉพาะเด็กๆเหล่านี้ที่พกความพิเศษกันมาเพียบ ชนิดที่ไม่แพ้ยอดมนุษย์ในจอกันเลย แต่ละคนจะน่าเหลือเชื่อ จนต้องร้องว้าวกันขนาดไหน ไปพิสูจน์ด้วยกันเลยค่ะ อีวาน สโตจิโควิก นี่คงเป็นแมกนีโตจาก X-Men ในชีวิตจริง เพราะหนุ่มน้อยจากโครเอเชียคนนี้เขามีร่างกายพิเศษ สามารถดูดเหล็กและอลูมิเนียมเข้าหาตัวได้ และไม่ใช่แค่เหล็กชิ้นเล็กๆเท่านั้น แต่มีพลังในการดูดสิ่งของน้ำหนักมากสุดถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัม ความสามารถสุดพิเศษนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่ออายุเพียง หก ปี โดยตอนนั้นเขาพบว่าสิ่งของที่ทำจากเหล็กหรืออลูมิเนียม ติดหนึบกับร่างกายเหมือนแม่เหล็กดูดสิ่งของ สร้างความประหลาดใจให้กับครอบครัว และเพื่อนฝูงเป็นอย่างมาก ว่าเขาทำได้ยังไงกันแน่ แต่นอกจากจะเป็นแม่เหล็กในร่างมนุษย์แล้ว อีวานยังมีพลังพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ การดูดความเจ็บออกจากร่างกายคนได้ด้วย อย่างเช่นครั้งหนึ่งที่ปู่ของเขาไม่สบาย เขาแค่ใช้ฝ่ามือสัมผัสเท่านั้น อาการปวดกลับทุเลาลงและหายไปเอง ซึ่งในเคสนี้แม้กระทั่งนักวิทยาศาสตร์เองก็ยังไม่เข้าใจว่าเกิดจากอะไรเหมือนกัน ถึงจะมีความพิเศษจากคนอื่น แต่เขาก็ยังใช้ชีวิตปกติแบบแฮปปี้ดีด้าเหมือนเดิมค่ะ โมฮัมหมัดอันชี ถึงจะได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์แมงมุม ก็เป็นคนละแบบกับสไปเดอร์แมนที่พ่นใยได้ในภาพยนตร์นะคะ เพราะหนุ่มน้อยสัญชาติปาเลสไตน์คนนี้ เขามีดีที่ตัวอ่อนเวอร์แบบนักกายกรรมมาเอง เรียกได้ว่าตั้งท่าให้พร้อมเท่านั้น ขาของเขาก็เดินเป็นวงกลมรอบตัวได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาแล้ว นี่คนหรือหนังยางกันคะเนี่ย จะยืดหยุ่นไปไหน ซึ่งความสามารถพิเศษที่เราเห็นอยู่นี้ แน่นอนว่ามีมาตั้งแต่เกิด เพื่อให้มันไปได้สุด เขาจึงมีการฝึกฝนพิเศษอย่างหนัก เพื่อหวังทำลายสถิติ Guinness World Record แน่นอนว่าหนุ่มน้อยวัย สิบสอง ปี ในขณะนั้นทำได้ดีซะด้วย โดยโชว์เดินรอบตัวด้วยท่าแมงมุมมากถึง สามสิบแปด รอบในหนึ่งนาที แต่ทว่าฉนวนกาซาที่เขาอาศัยอยู่นั้นถูกสั่งปิดด้วยเหตุผลทางด้านความมั่นคงของประเทศ ทำให้การทดสอบต้องหยุดชะงักไป ถึงจะน่าเสียดาย หนุ่มน้อยโมฮัมหมัดก็ยังไม่ยอมแพ้ และยังลงคลิปออกมาโชว์ให้พวกเราได้เห็นกันเป็นระยะระยะค่ะ ฮัสนา โมฮัมเหม็ด เราคงเคยได้ยินสำนวนดอกพิกุลจะร่วงกันใช่ไหมคะ แต่ในเคสของฮัสนา โมฮัมเหม็ด เด็กสาวจากซาอุดีอาระเบียกลับมีน้ำตาไหลออกมาเป็นคริสตัล โดยในเช้าวันหนึ่ง เธอตื่นมาพบว่ามีเศษคริสตัลในตาข้างซ้าย พอพ่อกับแม่รู้เข้าก็ตกใจมาก รีบพาเธอไปหาหมอทันที หลังจากได้รับการตรวจอย่างละเอียด พบว่าไม่เป็นอันตรายต่อดวงตา โดยที่ยังงงกันไม่หายว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร แม้จะไม่ได้มีผลกระทบต่อการมองเห็น แต่การที่มีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นเขา ก็ทำให้ชีวิตฮัสนาเปลี่ยนไป เพราะหลายคนที่รู้ต่างก็ต้องการให้เธอร้องไห้ เพื่อหวังขอเศษคริสตัลจากหยดน้ำตาของเธอ โดยเชื่อว่าอาจทำให้พวกเขาโชคดี รวมถึงพ่อแม่ของเธอที่เชื่อว่านี่เป็นพรที่พระเจ้าประทานมาให้เธอโดยเฉพาะ จากคำร่ำลือที่แพร่สะพัดออกไป ทำให้สุลต่าน บินอับดุล อาซิด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแห่งซาอุดีอาระเบีย พระราชทานความช่วยเหลือเพื่อให้เธอได้รับการรักษาจากผู้เชี่ยวชาญในต่างประเทศต่อไป ดีพักจันกรา หนุ่มอินเดียวัย สิบหก ปีในนี้ เรียกได้ว่าเป็นคนแรงที่แท้จริง เพราะไม่ว่าจะเจอกระแสไฟฟ้าจัดเต็มแค่ไหนก็เอาอยู่ จุดเริ่มต้นของความสามารถที่ยิ่งใหญ่นี้ เกิดจากการช่วยแม่ซ่อมไฟที่บ้าน แต่ดันเกิดผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย ซึ่งหากเป็นคนอื่นคงหงายเก่งซีแหง่แก่ไปแล้ว แต่ดีพักกลับไม่เป็นอะไรเลย ตรงกันข้ามยังเดินเหินทำนู่นทำนี่ ใช้ชีวิตได้ตามปกติ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากรู้ตัวว่าจับต้องกระแสไฟฟ้าได้เท่านั้น เขาก็ได้ออกไปช่วยเหลือผู้คน ด้วยการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ดูระบบไฟฟ้าต่างๆ โดยไม่คิดค่าบริการใดๆ ซึ่งทีแรกก็ไม่ค่อยมีใครเชื่อ แต่พอได้เห็นเข้าก็ถึงกับตะลึง ขนาดผู้เชี่ยวชาญเองก็ยังตอบไม่ได้ว่าเป็นเพราะอะไร ซึ่งแน่นอนว่าพลังพิเศษนี้มีแค่เขาคนเดียว เพราะพี่น้องท้องเดียวกันอีกสองคนก็เลียนแบบไม่ได้ เอ๊ะ หรือว่านี่จะเป็นของขวัญจากพระเจ้าที่มอบไว้เพื่อให้เขาช่วยเหลือคนอื่นกันนะ โบริสกา คิปริยาโนวิช ฉีกแนวกันอย่างรู้แบบอื่นกันไปเลย เมื่อโบริสกา เด็กชายหน้าใสวัยวาวุ่น จากรัสเซีย ยืนยันว่าชาติที่แล้วเคยอยู่บนดาวอังคารมาก่อน และเขาสามารถเล่าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับอวกาศได้ ทั้งๆที่ไม่มีใครเคยสอนหรือเล่าเรื่องนี้มาก่อนเลย โดยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เจ้าตัวบอกรายละเอียดเกี่ยวกับดาวเคราะห์สีแดง ว่าผู้คนที่นั่นหายใจด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ปรากฏว่ามันตรงกับที่นักบินอวกาศเคยนำหินจากที่นั่นมาพิสูจน์ แล้วพบว่าที่นั่นเต็มไปด้วยก๊าซดังกล่าว ตามที่บอกเปรียบเลย นั่นยังไม่พอนะ เขาบอกอีกว่านวัตกรรมของที่นั่นล้ำหน้าไปไกล มีการเดินทางไปมาระหว่างดาวเคราะห์ รวมถึงสิ่งมีชีวิตที่มีความเป็นอมตะ และสตาร์ฟร่างกายไว้ที่อายุประมาณ สามสิบห้า ปี และไม่ใช่แค่เขาคนเดียว แต่ยังมีอีกหลายคนที่ถูกส่งมาช่วยโลก ด้วยความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่มีมากกว่า ถึงจะเหลือเชื่อไปหน่อย แต่สิ่งที่เขาเล่าให้ฟังก็ทำให้พวกเราทึ่งกันได้อยู่ดี นันดานา อุนนิกิสนัน การรู้ความคิดคนอื่น เป็นความสามารถที่ใครๆก็อยากได้อยากมี แต่สาวน้อยจากดินแดนพลตะคนนี้ เธอสามารถอ่านความคิดของแม่ได้ราวกับนั่งอยู่ในใจเลยค่ะ โดยพ่อของเธอเป็นคนแรกที่พบกับความเซอร์ไพรส์ เนื่องจากเธอรู้ล่วงหน้าในสิ่งที่ทั้งคู่กำลังจะทำทั้งหมด เช่น บอกสถานที่ที่กำลังจะไป ชื่ออาหารที่แม่ของเธอกำลังจะทำในมื้อนั้นๆ หรือแม้กระทั่งพิมพ์บทกวีที่แม่ของเธออ่านในใจออกมาได้ถูกต้อง คุณพระ นี่มันจีนเกรย์ในชีวิตจริงชัดๆ หลังจากนั้นครอบครัวจึงส่งเธอไปเรียนในโรงเรียนเฉพาะสำหรับเด็กพิเศษเพื่อพัฒนาความสามารถด้านอื่นๆให้ดีขึ้น เมื่อเข้าเรียนอย่างจริงจัง ผู้เชี่ยวชาญพบว่าเธอไม่ได้แค่อ่านความคิดได้ต่อหน้าเท่านั้น แม้แต่อยู่คนละห้องหรือคนละสถานที่ก็ยังทำได้ ขนาดอายุไม่เท่าไร ยังเจ๋งขนาดนี้ เผลอๆตอนโตขึ้น คงจะอ่านใจคนทั่วโลกเลยก็ได้นะ อลิซา เครเมอร์ ในขณะที่พวกเรากำลังคร่ำเคร่งในการท่องศัพท์ภาษาต่างๆกันอยู่นั้น อลิซา เครเมอร์ ไม่ต้องพยายามอะไรก็จำได้หมด เพราะเธอเกิดมาพร้อมกับความสามารถในการจำเป็นเลิศ ขนาดสามารถสะกดคำย้อนกลับไปมาด้วยคล่องแคล่ว โดยมีเทคนิคการจำที่เหมือนการถ่ายภาพของกล้องถ่ายรูปที่บันทึกรายละเอียดทุกอย่างได้ในพริบตาเดียว พลังพิเศษที่ไม่เหมือนใครนี้เริ่มมาตั้งแต่อายุเพียงเจ็ดขวบ
Burger King.
Gonna Craig Grub.
Fireworks.
Scrower.
ซึ่งตอนนั้นก็เริ่มสนุกกับการท่องคำศัพท์แล้ว สร้างความประหลาดใจกับผู้เป็นพ่อและผู้เชี่ยวชาญสุดๆ เพราะไม่รู้ว่าทำได้ยังไง และเกิดจากอะไรกันแน่ ได้แต่สันนิษฐานไปว่าอาจเกิดจากการทำงานของสมองและจินตภาพแบบพิเศษก็ได้ และไม่ใช่แค่เธอคนเดียวที่เป็น ยังมีอีกหลายคนที่สามารถทำแบบเดียวกันได้ด้วย ซึ่งอลิซาเองก็มักจะบอกเสมอว่าตัวเองเป็นเพียงคนธรรมดา แต่พลังพิเศษที่แสดงออกมาให้เราเห็นนั้น ช่างน่าทึ่งและชวนตะลึงจริงๆ อาลานีซานโตส หากคุณเป็นคนที่เชื่อเรื่องความลึกลับเหนือธรรมชาติ อาลานีซานโตสอาจเป็นคนหนึ่งที่เป็นคำตอบของคุณ เพราะเกิดมาพร้อมกับพลังพิเศษ สามารถรักษาคนได้ด้วยฝ่ามือ โดยมีอยู่วันหนึ่ง เธอบอกกับพ่อว่าสามารถสื่อสารกับพระเจ้าได้ ทีแรกก็แทบไม่มีใครเชื่อ แต่หลังจากแสดงปาฏิหาริย์ที่โบสถ์ของพ่อ ปรากฏว่ามีผู้คนมากมายศรัทธาในพลังนี้ เขาจึงสนับสนุนให้เธอช่วยเหลือผู้คน ราวกับเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ หลังจากชื่อเสียงของสาวอาลานีโด่งดัง ก็ได้รับเชิญให้ไปรักษาผู้คน รวมถึงการเทศนาเพื่อปลุกพลังให้ผู้คน มีความหวังในการใช้ชีวิตด้วย แม้บางคนจะคิดว่ามันเหลือเชื่อไปหน่อย แต่หากทำแล้วสบายใจก็ถือว่าไม่ผิดกติกาแต่อย่างใด นอกจากนี้ถึงอาลานีจะช่วยเหลือผู้คนได้ด้วยปาฏิหาริย์ แต่เธอก็มีความฝันว่าโตขึ้นอยากเป็นแพทย์ เพื่อรักษาและช่วยเหลือผู้คนต่อไปเรื่อยๆ คิดดีทำดีแบบนี้ปรบมือให้รัวๆไปเลยค่ะ เบลล่า เดฟยากินา ในขณะที่พวกเรากำลังเรียน และฝึกฝนภาษาที่สองหรือสามกันหน้าดำคร่ำเครียดอยู่นั้น สาวน้อยเบลล่าจากรัสเซีย สามารถพูดได้ถึงแปดภาษา โดยเกิดมาก็ใช้ในครอบครัวแล้วสองภาษา คือภาษารัสเซียและอังกฤษ สามารถเรียนรู้และเข้าใจทั้งสองภาษานี้ได้ตั้งแต่อายุเพียงหนึ่งขวบ จากนั้นพอคุณแม่ใช้ภาษาฝรั่งเศส เธอก็รู้เรื่องและจำได้แม่นยำภายในระยะเวลาแค่สองเดือนเท่านั้น เก่งไปอีก พออายุสองขวบครึ่ง เบลล่าก็เริ่มเรียนภาษาจีนเป็นภาษาที่สี่และใช้ได้คล่องแคล่วภายในระยะเวลาสั้นๆอีกเช่นเคย รวมไปถึงภาษาใหม่ๆเช่น ภาษาสเปน เยอรมัน อาหรับและอิตาลี ไม่เพียงแค่นี้ เธอยังมีแผนเรียนภาษาญี่ปุ่นต่ออีกด้วย ซึ่งนั่นอาจเป็นเพราะว่าอยู่ท่ามกลางเพื่อนๆที่มาจากหลากหลายเชื้อชาติ เลยทำให้เบลล่าเรียนรู้ได้เร็ว และสนุกไปกับมันก็ได้ ขนาดตอนนี้ยังได้ตั้งแปดภาษา นี่ถ้าโตขึ้นอีก สงสัยจะได้เพิ่มอีกเป็นสิบแน่ๆเลย ปริยันชิ โซมานิ เครื่องคิดเลขทั่วไปคงต้องชิดซ้าย เมื่อได้เจอนักคำนวณในร่างมนุษย์อย่างสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ ที่คิดเลขในใจได้แม่นเวอร์ แม้จะมีอายุเพียงเจ็ดขวบ และเพิ่งเรียนคณิตคิดในใจเพียงหนึ่งปี แต่กลับบวกลบคูณหาร ถอด square root ได้เหมือนกับเซียนมาเอง แถมยังเร็วกว่าคนใช้ลูกคิดคำนวณอีกด้วย จนได้รับรางวัล National Champion in Abacus and Mental Arithmetic Competition ระหว่างปี สองพันหก ถึง สองพันแปด ถึง สาม ปีซ้อน นอกจากนี้เธอเป็นคนอินเดียคนแรกที่ได้รับรางวัล Mental Calculation World Cup ในปี สองพันสิบ ด้วยอายุเพียง สิบสอง ปีเท่านั้น จนในปี สองพันสิบเอ็ด รัฐบาลอินเดียได้แต่งตั้งให้เธอเป็นตัวแทนของประเทศในงานประชุมวันคณิตศาสตร์โลก รวมถึงถูกบันทึกในกินเนสบุ๊กประจำปี สองพันสิบสี่ ในฐานะนักคณิตคิดในใจเก่งที่สุดในโลก และ The Limca Book หนังสือบันทึกสถิติในระดับโลกของอินเดียในเวลาต่อมาด้วย เก่งขนาดนี้ชักสงสัยแล้วสิว่าเธอเป็นเครื่องคิดเลขปลอมตัวมาหรือเปล่า
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ